ดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมา บอกนะคะว่าตัวไหนมันปรับสีผิวได้สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะ โอเคค่ะ เริ่มมาเลยค่ะ อย่างแรกก็จะเป็น ตัวผู้หญิงนะคะ ตัวผู้หญิงก็จะเป็น บู บู บูน่าบูล่านะคะ นี่นะคะเขาสามารถปรับสีผิวได้ตรงนี้เลยนะ เราจะเอาไปสีขาวแล้วกัน ส่วนอันนี้เดี๋ยว
Get your body moving. Follow my move. Alpha Wolf, baby.
เป็นที่หนึ่ง คุณต้องมีที่หนึ่ง
Work hard, play hard.
Let's go full throttle.
ส่วนตัวต่อไป ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ มามิสก็จะปรับสีผิวได้เลย นะคะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะ ก็ มาดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ ตอบโจทย์แน่ๆเลย
Sometimes you need to chase your dreams to be happy.
นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองใช้เป็นตัวละครผู้หญิงก่อนนะ โอเค มา อันนี้ก็ ไม่ค่อย งั้นเอาเป็นตัวนี้แล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อยากปะแป้งใช่ไหม
แบบนี้
พี่คะเพื่อนหนูมาเยอะนะ พี่ไหวปะ
นะทุกคนแล้วก็เสื้อ เราใช้เป็นตัวนี้ แล้วก็กางเกง แล้วก็รองเท้า โอเค เดี๋ยวมาดู skin กันก่อนเลยนะ skin โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองเล่น เป็นโหมด ออกอาวุธทีมละกัน เร็วมากเลย รอเลยนะทุกคน โอเค มาแล้ว ข้อที่สองจะได้เป็นวิน โอเค เดี๋ยวเราต้องรอเวลานะทุกคน มาแล้วลึกลับมาก อันแรกเป็นมีด
ไปตรงนั้น
นี่อะ อะ โอเค ล้มหนึ่ง อยู่ตรงนี้ โอ้ มันอาจจะนิดนึง โอ้โห วินี่ไง นิ่งๆนะ นิ่งๆไว้ก่อน เปลี่ยนปืนแล้ว แล้วตัวเอง อ่ะ อยู่ตรงนี้เลย โอ้ย วิ นี่เห็นแล้ว อยู่ตรงนั้น ฉันจำเอาไว้ มันเป็น อ้าว ยิงไม่โดน ลุมสาม เปลี่ยนปืนมาแล้ว ไว้ สมน้ำหน้า อยากยิงคอยก่อน เดี๋ยว โอ้ เปลี่ยนปืนแล้ว เร็วมากๆเลย เราต้องมาดักตรงนี้ใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยว อยู่ข้างบน อยู่ไหน อยู่ไหนนะ โอ้โห โอ้ อ่ะ อ่ะ เล่นไปก่อน อ่ะ เออ โอ้โห ที่สูง ยิงที่สูงได้เปรียบนะ เปลี่ยนปืนแล้ว ปะเอ้ง ตุยแย่ ตอนนี้เราลองมาข้างล่างกันบ้าง อะไรวะ อ้าว เราต้องขึ้นไปด้านบน แบบนี้ แล้วก็หลบ แบบนี้ มัน เกือบไปแล้วไหมล่ะ อ้าว ตก โอ๊ะ ใครยิงคอย อยู่หลังก็ไม่บอก เกมนี้เราต้องชนะอ่ะ เอาเปลี่ยน เอาเปลี่ยนแล้ว ไว้ โดนเองซะงั้น เอาเสร็จแล้ว ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน ก็ถ้าใครชอบตัวละครนี้ก็ ปรับสีผิวได้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย